ก้อยข้าวปุ้นใส่ตีนไก่ยั่วๆ จ้า ตีนใหญ่ๆ เด้งๆ ค่ะ สาวอุบล สาวอุบลแชนแนลค่ะ มาค่ะ มาลงมือกินนำกันค่ะ เฮ็ดแล้วใหม่ๆ ค่ะ น้ำลายแตกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สาวอุบลแชนแนลค่ะ มื้อนี้สาวอุบลพามาก้อยข้าวปุ้นค่ะ นี่ค่ะ ใส่อันนำ้ตาลปี๊บลงไปแล้วค่ะ ความแซ่บนี่ค่ะ นำ้ตาลปี๊บ นี่ค่ะ ปลาร้าจ้า น้ำปลาค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลา ตามด้วยพริกผงค่ะ นี่สูตรสาวอุบลนะคะ พริกผงค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วคั่วเองนะจ้า หอมๆ ค่ะ นี่ค่ะ ผงชูรสค่ะ ผงชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย นำ้ตาลค่ะ นำ้ตาลปี๊บก็ใส่แล้วค่ะ นี่นำ้ตาลทราย เพิ่มความแซ่บเข้าไปอีกสองเท่าค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ นี่ค่ะ เคล็ดลับความแซ่บค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ตามด้วยมะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไปค่ะ มะนาวเขียวค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ปรุงรส ซิมค่ะ รสจัดจ้านค่ะ ตามด้วยตีนไก่ค่ะ ตีนไก่ที่เราต้มไว้แล้วเปื่อยๆ จ้า นี่ค่ะ ตีนไก่ เอาลงไปเลยจ้า คนโคเล่โคเล่ ให้เข้ากันค่ะ ตีนไก่ มันเข้ากันแล้วเราก็ตามด้วยข้าวปุ้นจ้า ข้าวปุ้นที่เราเตรียมไว้แล้ว ต้มไว้แล้วค่ะ ข้าวปุ้นใส่กานี่เด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ อันนี้ของเวียดนาม กาเวียดนาม เหนียวนุ่มดีจ้า เราก็เส้นลงเลยค่ะ เส้นได้มาก เหนียวนุ่มค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ น่ากินบ่ค่ะ สูตรสาวอุบลค่ะ สูตรเมืองนอก ตามด้วยผักค่ะ ใบหอมเปรย์ค่ะ ผักแพว นี่ค่ะ ความแซ่บ ใบสะระแหน่ค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ น้ำลายแตกแล้วค่ะ ไปกินนำกันค่ะ ขอบคุณเอฟซีทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สาวอุบล สาวอุบลแชนแนลค่ะ